ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อนคือสำหรับนักช็อป
ที่พี่ย่าบอก เรื่องเนี้ย
ครับ
หรือว่าคนที่ไม่ชอบช้อปปิ้งก็ตามนะคะ
อ่า
แต่ว่างานนี้ต้องไปเลยนะคะเพราะโอ้โหลดกระหน่ำเลยนะคะสำหรับงาน
อุ้ยชอบสิ
Export Garment นะคะแฟร์ครั้งที่ 34 จัดโดยสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นสินค้าส่งออกที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าต่างประเทศ ในราคาเน้นนะคะไม่แพง
อืม ค่ะ อ๋อ
Concept Export Factory Sale of the Year สินค้าจากโรงงานผู้ผลิตชั้นนำของไทยเนี่ยกว่า 100 บริษัทเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 200 คูหา ซึ่งงานนี้รับรองว่าต้องถูกใจขาช็อปแน่นอนเลย เพราะว่ามีทั้งเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะ และที่สำคัญเนี่ยมีแบรนด์เนมชื่อดังมากมายนะอย่างเช่น
อุ้ยแบรนด์เนมด้วยเหรอพี่ย่าใครบ้าง
Hybrid
อู้
Mac Jeans Blue Corner Classify แบรนด์ของต่างประเทศเนี่ยอีกหลายแบรนด์เลยทีเดียว
ว้าว
ซึ่งราคาเนี่ยพิเศษจริง ๆ นะคะ จัดที่ศูนย์แสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามกับศาลอาญารัชดา
ไปง่ายๆเลยที่จอดรถก็เยอะแยะดี
แม่ เออ
Yes
ค่ะมาถึงอีกปีหนึ่งแล้วว่าชอบจังเลยอ่ะ
แม่ เมื่อกี้กุ๊บกิ๊บทำมันไม่รู้ว่ามีแบรนด์เนมหรือเปล่าแหมไปทุกปีตอนเด็กๆกุ๊บกิ๊บอ่ะ
ครับ โอ้โห เห็นช็อปตลอดอะ
โอ
ไม่ก็คือแบบก็ต้องแอบแอร์หน่อยอะค่ะ
้ แอปแอตลอดเลยอ่ะ
บางวันแบรนด์เนมไปเชียงรายก็มี
เดี๋ยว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 
เออจริงๆสนเจน
แม่สาย
อีนี่
สนเจนด้วย
เดี๋ยวนะอีนี่โดนจับอะ
พิเศษสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนี้ขอบอกนิดหนึ่งนะครับแค่กรอกแบบสอบถามเนี่ยกับทางสมาคม
ครับ
ก็มีสิทธิ์รับคูปองส่วนลดครับ เพื่อใช้ซื้อสินค้าภายในงานได้ทุกร้านค้านะฮะส่วนคนที่รับข้อความตึงตึงตึง SMS จากทางสมาคมก็สามารถนำมาแสดง แล้วก็รับกระเป๋าผ้าได้ฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เริ่มแล้ววันพรุ่งนี้วันปิยะนะจนถึงวันที่
อ่า
1 พฤศจิกายนนี้ 10 โมงถึง
โอ้ดีเนาะ
2 ทุ่ม 10 วันเท่านั้น
บอกเลยว่ามนุษย์แม่มนุษย์ป้ามนุษย์ครอบครัวทุกคนต้องไปค่ะงานนี้ไปแย่งกันแย่งชิง
นะคุ้มสุดๆ
ครับ
ตื่นมาคุย